ห้า อันดับหน่วยรบที่เก่งที่สุดในโลก อันดับ ห้า Delta Force สหรัฐ นี่คือหน่วยลับสุดยอดที่ถูกส่งไปปฏิบัติการเฉพาะกิจระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นภารกิจต่อต้านการก่อการร้าย ชิงตัวประกัน หรือการกำจัดเป้าหมายสำคัญ Delta Force ถูกยกให้เป็นมือหนึ่งของกองทัพบกของสหรัฐ อันดับ สี่ Shayetet สิบสาม อิสราเอล คอมมานโดทางทะเลที่ได้รับฉายาว่า Navy SEAL แห่งตะวันออกกลาง พวกเขาขึ้นชื่อเรื่องความเด็ดขาด การก่อวินาศกรรม และการจู่โจมที่ศัตรูแทบไม่มีโอกาสตั้งตัว หน่วยนี้คือกล่องดวงใจของกองทัพอิสราเอล อันดับ สาม Spetsnaz รัสเซีย นี่คือสัญลักษณ์ของความโหดดิบจากแดนหมีขาว หน่วยที่ถูกฝึกให้ต่อสู้ได้ทุกสถานการณ์ ตั้งแต่การรบมือเปล่า การลอบเร้น ไปจนถึงปฏิบัติการหลังแนวข้าศึก พวกเขาไม่กลัวแม้แต่ความตาย และยังเป็นฝันร้ายของทุกชาติ อันดับ สอง เอส เอ เอส อังกฤษ หน่วยคอมมานโดในตำนานที่มีประวัติยาวนานกว่า แปดสิบ ปี กับคำขวัญอันโด่งดัง ผู้กล้าเท่านั้นที่ชนะ เอส เอ เอส คือผู้นำด้านการต่อต้านการก่อการร้าย และยังเป็นต้นแบบให้หลายประเทศสร้างหน่วยนี้ขึ้นตาม อันดับ หนึ่ง Navy SEALs สหรัฐ สุดยอดหน่วยรบพิเศษที่ฝึกหนักที่สุดในโลกกับการทดสอบที่ทำให้ทหารเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องล้มเลิกกลางทาง และคัดเฉพาะแค่หัวกะทิเท่านั้น และที่สำคัญที่สุด พวกเขาคือผู้ที่ปิดบัญชีโอซามาบินลาเดนศัตรูหมายเลขหนึ่งของโลก